สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะจะพากันไปที่
เทียนเจียค่ะ
ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปเทียนเจียนะคะ เทียนเจียคืออะไร
เทียนเจียคือห้างที่อยู่ใกล้มอที่สุดนะคะ
วันนี้ผู้ร่วมเดินทางของเรามี
ก็คือ มีซานเกิร์นค่ะ
อีอาร์ซัน
ซานพี่เพียหันมาค่ะ
ซัน ซัน
คนที่สามของเรานะคะ
เราต้องออกไปเดินสักกลางตรงนั้นนะถึงจะไม่มีแสง
หมายถึงต้องถ่ายฝั่งนี้แค่เนี้ย
นี่จะโดนรถไปก่อนนะ
นี่แค่ถ่ายหันกล้องเข้าหาฝั่งเนี้ย
โอ้ใช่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 
ว้าวข่าวแล้วอ่ะ
คิว ก็คิดไม่ได้เหรอลูก
โอ้
ไปค่ะ เราต้องเดินกันอย่างนี้นะคะ เพราะว่าหันอีกทางนึงเราจะดำค่ะ <laughs> กล้องยังไม่รักเลยอ่ะนี่
ต้องยังแบบคือไม่อยากจะถ่าย
เทียนเจียเราก็อยู่ข้างหน้านี้แล้วนะคะ
ไหนอะ
<laughs> ไม่ใช่เหรอ ป้าใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน
ใกล้ของเราไม่เท่ากัน
แต่อยู่ไปนานๆก็จะชินกับการใกล้ ใกล้ของเราก็คือเดินประมาณสิบกิโล
ใกล้หมายถึงอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
ค่ะ
เฮ้ยอันนี้คือชื่อชวนเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้คือร้านทำป้าย มหาลัยอยู่ตรงนู้น นี่นะคะ มีกราฟฟิตี้ เป็นร้านทำป้ายของมหาลัยซื่อชวน ซื่อชวนอะไรนะ ซื่อชวนอะไรนะนี่
四川
美术大学
四川艺术大学
อ่ะ ซื่อชวน艺术大学นะคะ
艺术大
นี่นี่ท่าน ต้นไม้ที่นี่เขาทาสีด้วยนะ เห็นไหม
แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่ประเทศไทยก็คือจะมีผ้าสามสีผูก
มีพันสามสีนะคะ ก็คือ อ่า ไว้ให้บูชากัน อย่าตัดนะ อย่าตัดนะ ไปหลอกจริงๆนะ
อย่าตัดอะไร
อยากถ่ายสตอรี่ว่ะ
อย่าตัดต้นไม้
อย่าตัดแขนลูก
อย่าตัดแขนซิ่ว อย่าตัดแขนซิ่ว การเดินทางของที่นี่ก็จะใช้รถสาธารณะแบบนี้นะคะ
แต่เรา
รถจักรยานไฟฟ้า
แต่เราใช้ไม่ได้
แต่เราใช้ไม่ได้เพราะอะไรคะ
มันไม่กดเลย
เราใช้ได้
โอ๊ย
เราใช้ได้แต่ว่า
เรายังไม่ได้สแกนพาสปอร์ต
เรายังไม่ได้โหลดแอปเหมยถวนนะคะ
หลวดแอป เรายังไม่ได้หลวดแอปนะ
เรายังไม่ได้โหลดแอปมานะคะ บรรยากาศก็จะเป็นต้นไม้แบบนี้นะคะ เดินมาแป๊บเดียวก็จะถึงห้างนะคะ
เดินมาแป๊บเดียว
เดินมาแป๊บเดียวก็จะถึงห้างค่ะ เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดของตรงนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะจะเป็นร้านทำป้าย
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ
电动车。
อ่ารถเตียนต้องเชอค่ะ
哎，不个人
ต่างชาติจะใช้ได้แค่เมถวน
จะ ต่างชาติจะใช้ได้แค่เมถวนนะคะ ก็คือ สีเหลือง แบบนี้นะคะ เมถวนสีเหลือง เราก็ใช้แอปแล้วก็สแกน คิว อาร์ code <laughs> ข้างหน้าก็จะเป็นเทียนเจียแล้วค่ะ เขากำลังตัดต้นไม้กันแหละ นู่น คุณลุงกำลังตัดต้นไม้กัน ช่วงเสียเทียนนะคะ
อันนี้คือจะเสียเทียนแล้วเหรอ
นี่มันร้อนขนาดนี้
夏天的
ร้อนค่ะร้องร้อง นี่รถจะโดนรถชนตาย
夏天的风哎，夏天的风我永远期待。嘟嘟嘟嘟嘟，你爱我。
เข้าสู่ช่วงร้องเพลงของ
ร้องไงนะ
อะไร
เวทีของ
夏天的风啊。
夏天的风，我永远记得，清清楚楚的说的爱我。
เออ
ทำไมคนนั้น <laughs> มั่วขนาดนี้คะ
ดำน้ำดำเราไม่ถูก
ดำน้ำ ดำดิน อันนี้ดำดิน ข้างหน้านั้นก็ถึงแล้ว ที่นี่ทางม้าลายดีมากนะคะทุกคน จะมีไฟ
แดง
ไฟแดงให้ทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องเต็มไปหมดเลย
หน้า หน้าโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตมีกิ่งให้กดเลยนะเว้ย แต่ใช้ไม่เคยได้เลยไฟช็อตด้วยกิ่ง
ไฟช็อตด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี นี่ข้างหน้าก็จะเป็นห้างเทียนเจียแล้วค่ะ อันนั้นก็เป็นรถเมล์ที่นี่นะคะ เวลาจะขึ้นไปไหนก็ดูในแอป กอเตอร์ตี้ถูก็ได้ เขาจะมีบอกว่าให้ขึ้นรถเมล์สายไหนนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมหาลัยซื่อชวน อีชูต้าเฉนะคะ เป็นมหาลัยศิลปะเสฉวนนั่นเอง <laughs> นี่นะคะมีกล้องเต็มเลยนี่ข้านทุกคนดูนะคะ ที่นี่กล้องเยอะมาก วิธีการข้ามถนนของที่นี่นะคะ ก็รอดูไฟเปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวคือข้ามได้นะคะ ทุกคน
หรือว่าชิมาคนเดียวปะ
มาคนเดียวตลอด อันนี้มหาลัยซื่อชวนนะคะ เราข้ามถนนกันครับผม
โอ้แดง
อ๋อ หน้าดำแล้ว นี่นะคะ จะมีสีเขียวๆแบบนี้
ประเทศไทยก็มี
วันมิงชูสิงนะคะ ประเทศไทยก็มีใช่ปะ
มีแค่ในกรุงเทพ
มีแค่ในกรุงเทพ
เราก็แบบ
นี่ ถึงแล้ว
อ่าหายไปแล้วนะคะเต็นท์
ปกติเขาจะมีเต็นท์จัด งานของลดราคา นี่รีบเดินเร็ว
บอกตังไปเข้าธนาคาร
ได้ นี่ค่ะถึงแล้ว 天街ของเรา ด้านบนก็จะเป็นพวก ตึกห้อง บ้านของคนที่นี่เขานะคะ อันนู้นคือห้างนะคะ
โอ้เขาขาวด้วยเว้ยก็เลยแบบ
ดูดี แล้วก็จะมี มีทุกอย่างเลย ร้านเครื่องเขียน เสื้อผ้า ของกิน ร้านยา อันนี้เขากำลังทำความสะอาดพื้นกันนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีคุณลุงคุณป้ามาเต้น ออกกำลังกาย
ที่อ่ะมันแบบทุกคนทำงาน
ทุกคนทำงานกันนะคะ
ยกเว้นเรา
<laughs> เด็กๆก็จะมานั่งเล่นที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้ค่ะ ร้านขายของ ร้านเสื้อผ้าเด็ก แล้วพวกร้านอาหารติวเตอร์ อันนี้ตอนกลางคืนเขาจะมีพวกร้านอาหารมาตั้ง แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะคะ เขาเปิดตอนกลางคืน
โอ้โอ้
ตอนนี้เพื่อนของเราสมาชิกของเรากำลังจะเอาเงินเข้าที่ธนาคารนะคะ ตู้เขาจะอยู่ข้างในธนาคารค่ะ ไม่ได้อยู่ข้างนอกเหมือนบ้านเรา
เขาบอกให้ออกไปที่ไหน
แบบนี้นะคะ นั่นเนี่ยถังขยะ อ้าว อันนี้เป็นร้านหม้อไฟ ตรงนี้มีร้านอาหารไทยด้วยนะคะ อยู่ข้างบน
เรากำลังจะถึง天街กันแล้วทุกคนกำลัง กำลัง
กำลังจะถึง天街กันแล้ว
กำลัง
กำลังนะคะ ข้างหน้านี้ก็ถึงแล้วค่ะ ข้างหน้าคือ天街แล้วนะคะทุกคน
这个是什么
ร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยว
เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะเออบะหมี่อ่ะถ้ากินเยอะๆอ่ะ
เนี่ย เนี่ยตังเข้ากันหมดแล้ว
บอกเอาเข้าตั้งแต่วันที่เราไปเปิดบัญชีแล้วอ่ะ บอกก็บอกเขาว่าเอาเข้าหมดเลยได้ไหม
บอกเอาเข้าไปแค่สอง เอาแบบครึ่งหนึ่ง
เขาบอกเอาเข้าหมดก็คือหมดแล้วไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าผมจะเปิดบัญชีอีกอันหนึ่ง
บัญชีที่เหลืออยู่ เอานี้แหละ
อันนี้มีร้านของเล่นด้วยนะคะ มีร้านดอกไม้ด้วยค่ะ
แต่ดอกไม้ที่จีนอะเยอะมาก
ดอกไม้ที่จีนเยอะมากเลยนะคะ ยืนยันโดยคนนี้นะคะ พี่โฟนะคะ
เราสามารถไปแบบถ่ายเฉยๆได้แบบไม่ซื้อได้ปะ นี่ว่าเขาจะด่าปะ
ได้ เขาไม่ด่าหรอก นี่ไงร้านดอกไม้
นี่ค่ะเราก็ถ่ายเฉยๆไม่ต้องซื้อ
<laughs> ถ่าย
เราก็จะได้รูปที่สวยมาแล้วหนึ่งรูป
แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ไปลงได้โดยไม่เสียเงินนะคะทุกคนจำและนำไปใช้
ใช่ไง
อันนี้ร้านผลไม้ค่ะ
นี่คนนั้นหล่อ
คนนั้นหล่อค่ะ
ผมหยิกๆกับมากับเมียแหละดูออก
<laughs> วิ่งตามไปหาแฟนนะคะ
ที่เสียหายแล้วเอาอีก
ร้านหม่าล่า เนี่ยค่ะ ทางเข้าห้างนะคะ ทางนู้นค่ะ มีข้างธรรมะ
เออมันข้างว่ามันขึ้นได้จริงๆวะ
มันข้างล่างวันนั้นน่ะหรอขึ้นอ่ะ กระเบื้องมันหลุดเลย
นั่นนั่นนั่นชิไปแล้วชิไปแล้วชิไป
กระเบื้องในห้าง นี่นะคะ เราจะเข้าห้างกันแล้วค่ะ เราถ่ายได้ใช่ไหมวะ ยามล็อกตัว
เออวะ
ไปค่ะ ไปเถอะค่ะ
ถ้าถ่ายไม่ได้เราก็จะหยุด
ใช่ค่ะ
เจออีกแล้วไอ้น้องหมีตัวนั้น
เราเข้ามาในห้างเขาแล้วค่ะ อันนี้ก็อารมณ์คล้ายๆห้างร้านยี่สิบบาท
หรอ
แต่ยี่สิบบาทไม่จริง
ยี่สิบหยวน
ยี่สิบหยวน พวกร้านโทรศัพท์ แล้วมีพวกของใช้ เสื้อผ้าเหมือนห้างบ้านเราไหมคะ
ไม่เคยเข้าร้านเราแบบเดินมาโซนนี้เลยไม่เคยเลย
ไม่เคยเหรอ
ประเทศลิฟต์
นี่ผมเป็นคนไม่ทาลิปเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์จีนนะคะ
ซึ่งหมอกูรู้สึกว่า หมอควรทาบ้าง
อันนี้ก็เป็นลี่หนิง อยู่ตรงข้ามกับไนกี้เลยนะคะ
ไม่เข้าไปแล้ว
ดูเฉยๆ ความแบบอยากดู
ไหนเสียละ
อยากดูเฉยๆ
ไหนเสียละเจียเจ๊
เขาจัดอีเวนต์อะไรด้านล่าง
ไปค่ะ
เหมือนด้านล่างมีอีเวนต์
มีกี่ชั้น มีกี่ชั้นไม่รู้อ่ะ เขาจะแบ่งเป็นโซนอาหารเสื้อผ้าของใช้
Entertain
ของ Entertainment นะคะ
เค ที วี
เค ที วี ก็อยู่บนสุดเลย
ก็ยังรู้สึกว่าห้างบ้านเราน่าจะอันนี้กว่า
นะคะ โอ้ไป
โอ้ยเก้าอี้ที่เหมาะกับชาวเรา
อะไรก่อน
อันนี้นะคะเป็นเก้าอี้ที่เหมาะกับชาวเรานะคะ
วัยรุ่นคนหลัง
ไม่รุ่นปวดหลัง อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า
ใส่ไม่ได้
ร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้า
คนเราต้องอย่าใส่สร้อย
ร้านเครื่องประดับค่ะ
ใส่
ดินที่เอาคำพูดเราไปใส่กล้องต่อ
น่ารักมากค่ะ วิกระโปรงยีน
คือชอบตรงที่ว่าเขาแบ่งเป็นโซน
ใช่ค่ะ เขาแบ่งเป็นโทนสี
เหนื่อยไม่พูดแล้ว
<laughs>
ว้าวน่ารัก
แล้วทุกร้านคือมีสไตล์ของตัวเองไม่เหมือนกันเลย มีแบบที่ระบายสีเหมือนบ้านเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะ
มีแว่น วี อาร์ ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะแว่น วี อาร์ ข้างล่างเขาก็จัดอีเวนต์กันอยู่ค่ะ
มาม่า
ชีบอกอีเวนต์หน้าบวม
เป็นหน้าบวม อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นตู้ชาร์จมือถือ
ไปเออร์เบินกัน คนไม่มีแล้ว ข้างบนเป็นพวกอะไรวะ นิวเอียง แต่ร้านนั้นสวยกว่า